They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me? I was seizing opportunity. Now they don't know what to do with me. I keep going hard like I'm in puberty. Rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. Coming for the top, this isn't mutiny. Hey, you buy my shit, I want percentage, yeah. Put you in your mouth like fucking dentist, yeah. You never had a chance like an abortion. Pocket, you don't wanna play with me, this forfeit. Oh shit, took it to a place that never thought he could. Now the lone wolf is howling up in Bollywood. Now I got some confidence, they call me cocky. Punch a fucking tiger in the eye, I feel like Rocky. I am untouchable, I cannot fuck with you. I do not follow rules, makes me uncomfortable. I got all this passion and desire, force my path with the fire. Never passive, I acquire till I'm crashing your empire. They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me? I was seizing opportunity. Now they don't know what to do with me. I keep going hard like I'm in puberty. Rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. Coming for the top, this isn't mutiny. Don't know what to do with me.
สวัสดีครับ ยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะอ่าวันนี้มาดูนะครับ ทาทาอีกแล้วนะ คันเดียวกับที่ทำสายพาน timing นั่นแหละ ก็สั่งเพิ่มเติมให้ทำช่วงล่างนะ มาดูกันช่วงล่างของทาทาใจแอนนะครับ ตัวกระบะเรียบ นี่เป็นช่วงล่างแบบ ball nut นะครับ ไม่ใช่ rack and pinion นะ เป็นเหล็กล้วนๆเลย แข็งๆเลยนะครับ ไม่ใช่ rack and pinion rack and pinion จะเป็นกระบอกอลูมิเนียมนะ แล้วก็ไส้ในก็จะเป็นเฟืองยาวๆ เป็นท่อนยาวๆ เป็นฟันเฟืองนะครับ ช่างบางคนเขาก็จะเรียกว่าเฟืองสะพาน เฟืองฟันจระเข้อะไรนั่นแล้วแต่เขาจะเรียก แต่ตัวนี้เป็น ball nut นะครับ ใช้ลูกหมาก หัวลูกหมาก เชื่อมต่อกัน อ่ะโอเค มาดูชิ้นส่วนแรกนะ ชิ้นส่วนแรก เขาเรียกว่า ลูกหมากคันส่งกลางตัวนี้นี่เหมือนแฮนด์มอเตอร์ไซค์เนี่ยตัวนี้นะครับ ใหญ่ๆ ใหญ่เบ้อเร่อแต่ว่าเป็น เป็นเหล็กนะก็น้ำหนักไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ ชิ้นส่วนที่สองนะครับตัวนี้เป็นขาไก่ นะครับ มีบูทตรงกลางเขาแยกขายทุกชิ้นนะไม่เหมือนกับ รถญี่ปุ่นขาไก่ก็แยก กล้องยาก็แยกนะครับอันนี้ขาไก่นะ อันนี้กล้องยานะหน้าตาก็เป็นเหล็กท่อนๆตันๆ อ่าชิ้นส่วนต่อไปนะครับ ลูกหมากคันชักสั้น ตัวนี้จะมีอยู่สามชิ้น นะครับ ประกอบเข้าหากันก็จะมีลูกหมาก มีแป๊บ แป๊บสำหรับปรับตั้งศูนย์นะตัวนี้ก็เป็นลูกหมากหัวท้าย ประกอบเข้าหากัน นี่คร่าวๆประมาณนี้ อย่างที่ผมเคยลงนะครับคลิป ถ้าทำอย่างนี้ อย่ามาเป็นช่างนะที่เข้ามาด่าผมเยอะมากเลย การทำงานเนี่ยครับมันต้องมีความละเอียดรอบคอบการสังเกตเกี่ยวกับชิ้นงานที่เราถอดออกมาทุกชิ้นนะ อย่างเห็นหน้าตาอย่างนี้ลูกหมากเนี่ยหน้าตาเหมือนกันนะ ทั้งซ้ายและขวาเหมือนกันเป๊ะนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาฝั่งนี้ไปใส่ฝั่งนี้ก็ไม่ได้เอาฝั่งนี้มาใส่ฝั่งนี้ก็ไม่ได้ อาจจะสงสัยว่าทำไมนะครับมาดูกันนะ สังเกตอันดับแรกเลยเนี่ยน็อต สีน็อตมันจะมีสีทองกับสีเงินไม่เหมือนกันแล้ว เหตุผลที่เขา ทำมาไม่เหมือนกันเพราะอะไร อ่าเดี๋ยวค่อยดูนะครับ น็อตตัวนี้ ผมจะขันเข้านะ อันนี้หมุนเข้านะหมุนตามหมุนตามเข็มนาฬิกาเห็นไหม มันเป็นเกลียวสลับถ้าขันออกมันจะเข้า นี่หนึ่งแล้วเห็นไหมครับ อ่ามาดูมาดูฝั่งนี้บ้าง ขันออกเห็นไหม ออกขันเข้ามันเข้าเป็นเกลียวธรรมดา ลูกหมากสองตัวเนี่ยติดตั้งสลับที่กันไม่ได้ และติดตั้งสลับตำแหน่งกันไม่ได้สลับตำแหน่งในที่นี้หมายถึงว่า ถ้าความเป็นจริงตัวนี้ต้องอยู่ในเรากลับไปไว้นอกก็ไม่ได้ ตัวนี้ในความเป็นจริงถ้าอยู่นอกเรากลับไปไว้ในก็ไม่ได้เช่นเดียวกันมันจะตั้งศูนย์ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเวลาเราลื้อออกมา เราต้องสังเกตด้วยว่าลูกหมากตัวไหน อยู่ตำแหน่งไหนนะครับอย่าใส่สับกันอย่าใส่มั่วกัน แล้วเวลาซื้ออะไรเนี่ย ดูดีๆถ้าสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนแค่ลูกหมากตัวเดียวตัวนี้ ถ้าเขาแยกขาย ก็ต้องดูด้วยว่า เกลียวธรรมดาหรือเกลียวสลับ ตอนไปซื้อ นึกออกไหม นะครับ เนี่ย หน้าตาเหมือนกันเป๊ะ แต่ว่าหลักการติดตั้ง ไม่เหมือนกัน นะครับ ต้องดูดีๆนะ ดูไว้เป็นแนวทางครับช่างนี่ส่วนประกอบ ทั้งหมดของทาทาก็ จะประมาณนี้ส่วนวิธีการถอด ลูกหมากนะครับ วิธีการถอดลูกหมากถ้าเป็นช่าง ตามอู่ต่างๆก็จะใช้ค้อน ค้อนเหล็กๆเลยแหละ ค้อนหนักๆเลย ใช้ค้อนเนี่ยตี อย่างถ้าเราจะถอดตรงบริเวณ ลูกหมากที่ร้อยกับขาไก่เราก็จะตีบริเวณที่มันแข็งกว่าตรงนี้ นะครับ เราจะถอดถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนแล้วก็จะมาตีตรงนี้ ถูกไหม แต่ว่าถ้าเป็นรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับเป็นรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่ เป็นแหลกที่ไม่ใช้น้ำมันแล้ว นะบางท่านยังไม่รู้จักนะ เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการของรถยนต์ไปถึงขนาดที่ว่า ใช้สัญญาณโทรจิตนะครับในการขับเคลื่อน ไม่ใช่หยอกหยอกคุณเล่นใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับใช้มอเตอร์ไฟฟ้ามีเซ็นเซอร์ต่างๆควบคุมถ้า rack พวงมาลัยมีปัญหาสามารถมีไฟ check engine หรือไฟวิเคราะห์เครื่องยนต์เนี่ยเด้งขึ้นมาได้เนี่ยมันฉลาดขนาดนี้นะเป็น rack ไฟฟ้าไปแล้วนะครับเป็นมอเตอร์ในการขับ ถ้ามอเตอร์มีปัญหา ขาดความเสถียรหรือติดขัดเนี่ยเขาฟ้องขึ้นมาเลย ว่ามอเตอร์หรืออะไรมีปัญหาชิ้นส่วนไหนของการบังคับเลี้ยวนะครับแล้วก็ถ้าฟิวส์ขาด เคยเจอบ่อยนะอย่างพวกยาริสนะครับที่ว่าใช้ rack ไฟฟ้า ถ้าฟิวส์ขาดพวงมาลัยหนักเลยแล้วก็จะขึ้นเป็นรูปพวงมาลัยโชว์ขึ้นมาที่หน้าปัดนะครับ ฟิวส์ขาดหนึ่งนะฟังดีๆนะครับ คนที่ใช้รถ เป็น rack พวงมาลัยไฟฟ้า สอง ที่เจอกันบ่อยที่สุดเลยนะครับบ่อยที่สุด วิ่งวิ่งไปจอดปุ๊บพวงมาลัยหนักโหนไม่ไปถ้าเกิดว่า รถไม่ได้ไปทำอะไรมาเลยเนี่ยให้ไปตรวจเช็คหนึ่งก็คือ ฟิวส์สอง การชาร์จไฟของไดชาร์จนะครับ ไปดูการชาร์จไฟของไดชาร์จว่าไฟชาร์จได้ในระดับที่ ตรงตามค่ามาตรฐานของโรงงานหรือไม่ อยู่ที่ สิบสามจุดแปด ถึง สิบสี่จุดสาม โวลต์ ไม่สูงและไม่ต่ำเกินกว่านี้นะครับ ถ้าไฟชาร์จเป็นปกติ ไปเปลี่ยนแบตครับไปวัดค่า ซี ซี เอ ค่าโอห์มค่าโวลต์ของแบตเตอรี่นะครับ เจอบ่อยแบตเสื่อมปุ๊บพวงมาลัยหนักทำไงเอาถอดแบตไปชาร์จถอดแบตไปชาร์จเอามาใช้ได้ต่อสักพักหนักอีกนั่นแหละครับ แบตเตอรี่ของท่านมีปัญหาแล้วนะ เจอบ่อยหลายคันนะครับก่อนที่จะทำการถอดหรือถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยก็ต้องทำการ backup ไฟนะครับ อย่างที่คลิปผมเคยลงไปให้ดูนะวิธีการสำรองไฟก่อนเปลี่ยนแบตเตอรี่รถรุ่นใหม่ๆนะครับ จะทำให้รถเนี่ย ไม่สมองเสื่อมนะเดี๋ยวจะต้องมา learning มาทำการเรียนรู้กันใหม่อีกสำหรับโดยเฉพาะเลยนะรถยนต์โตโยต้า ชอบสมองเสื่อมนะครับ จำไม่ได้ว่าตัวเองเคยทำงานยังไงจำหน้าลูกหน้าเมียไม่ได้นะครับ มาดูวิธีการถอดลูกหมาก ลูกหมากอะไรก็ช่างลูกหมากแหลกลูกหมาก ปีกนกของพวกรถที่ใช้ไฟฟ้าในการขับเคลื่อน บังคับเลี้ยวนะครับ ในเมื่อเราใช้ค้อนตีไม่ได้เพราะว่าอาจจะเกิดการเสียหายที่ตัวมอเตอร์เราต้องใช้ไอ้ตัวนี้ นี่ตัวนี้เสียบ เสียบเข้าไปเงี้ย แล้วก็ขันยัน พอขันตัวนี้ ขึ้นปุ๊บตัวนี้มันก็จะกดลง ดีดลูกหมากออกมานี่คือจบ มันจะมีหลายไซส์นะต้องไปหาเลือก เลือกซื้อเอานะสำหรับช่างที่เจอพวกรถรุ่นใหม่ๆบ่อยๆเนี่ยต้องเอาติดอู่ไว้นะครับ ติดอู่ไว้ เดี๋ยวถ้ามีงานเข้ามาจะ service ลูกค้าไม่ได้นะ เครื่องมือตอนนี้มันต้องอัปเดตให้ทันรถครับ เพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะมาใช้วิธีการซ่อมแบบรถรุ่นเก่า ก็ไม่ได้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวนี้มีไปยันพวกคอมแอร์ไฟฟ้าของพวก Toyota Camry อย่างเงี้ยครับพวกรถที่เป็นไฮบริดต่างๆก็ส่วนมากระบบ mechanic ก็จะจะเปลี่ยนไปแล้ว นะครับใช้เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ซะเยอะเยอะมากนะ ในส่วนนั้นผมไม่มีข้อมูลนะครับก็ขอไม่พูดถึงดีกว่านะ เพราะว่าก็ไม่ได้มาสายตรงพวก รถไฮบริดนะครับเนี่ยดูไว้นะครับ เน้นย้ำเลยการถอดและการใส่ต้องดูดีๆก่อนถอดตัวไหนอยู่ตรงไหน ใส่เสร็จปุ๊บก็ต้องไปตั้งศูนย์ปรับตั้งศูนย์ดีๆนะครับ Toe in toe out camber caster นะครับตามองศาล้อที่ผู้ผลิตกำหนดนะ ก็ดูไว้ โอเค คลิปนี้นะครับ อยากให้แชร์รบกวนช่วยแชร์กันสักนิดนึง ช่วงนี้ยอดวิวตกมากเลยจนจะหนีไปเป็น caster อยู่แล้วนะ อยากเป็นแบบพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์นะ พี่เอกเนี่ยเป็นไอดอลผมเลย มาสเตอร์เจก็ใช่นะครับ เนี่ยสองคนเนี่ยเจ๋งนะครับเก่งมากเป็นไอดอลเลย ถ้าเกิดว่าทำคลิปไม่รุ่งเดี๋ยวจะหนีไป cast เกมแล้วนะ พับจี หยอกหยอกหยอกไม่ทิ้งหรอก เอฟ ซี นะ โอเคกดไลค์กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับ ถ้าคลิปหน้ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เนาะจะได้ไม่พลาด จะได้ดูเป็นคนแรกๆเลย เน้นนะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยใครที่มาดูแล้วเนี่ยยังไม่ได้กด Subscribe กดให้หน่อยข้างล่างเห็นไหม เขียนว่าติดตามอ่ะ อย่ากดสองครั้งนะกดครั้งเดียวพอ โอเคนะ เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ